สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลเรามาดูดวงของท่านประจำเดือนเมษายน 2562 นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกเป็นประจำ หากท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Instagram หินมงคล อาจารย์จะอัปเดตทั้งไลฟ์สไตล์ของกิ่งฟ้าเอง คำคมบ้างนะคะตามแบบฉบับของกิ่งฟ้า แล้วก็หินมงคลต่างๆ ที่ทุกคนได้รับไปนะคะ ก็สามารถไปติดตามดูกันได้ หากท่านใดไม่ชอบให้กดปิดไปทันทีเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ก็อาจารย์ทำนายโดยกว้างอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใด ฉะนั้นมันตรงทุกท่านคงเป็นไปไม่ได้ แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้รับข้อคิด แล้วก็ความรู้ไม่มากก็น้อยจากการดูดวงของอาจารย์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ก็อย่าดูแล้วนำไปงมงาย อย่านำไปดูแล้วอินมากเกินไป แล้วก็เครียดมากเกินไปก็ไม่ใช่นะคะ เอาพอประมาณนะคะ เพราะอาจารย์ทำนายได้กว้าง โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าดวงของท่านสำหรับชาวราศี ตุลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Revelation Ooh understanding แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย <laughs> ยังไม่ทันทำนายร้องเป็นเพลงให้ฟังก่อนเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวอธิบายว่าทำไม Nine of Wands นะคะ Five of Pentacles Four of Wands The Empress Knight of Wands Queen of Wands Seven of Swords Four of Pentacles King of Wands Seven of Cups Three of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตดู Page of Pentacles อู้เป็นยังไงบ้าง อาจารย์มองว่า ในเดือนนี้ของคุณเนี่ย เป็นเดือนที่คุณต้อง เหนื่อยนิดนึง ต้องผ่านมรสุมไปให้ได้ก่อนนะคะ คือจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นเรื่องดีไหม จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะ มันเป็นเรื่องที่คุณต้องมีประสบการณ์เพิ่มมากกว่านี้ มันเหมือนกับว่ามันเป็นบททดสอบให้กับชีวิตคุณ หรือว่า ชีวิตของชีวิตประจำวันในเรื่องการงานหรือว่าเรื่องอื่นๆของคุณนั่นแหละนะคะ แต่ในเดือนนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังมองหาอะไรบางอย่าง บางคนเนี่ยอาจจะเกิดคำถามในใจว่าเฮ้ยฉันทำตรงนี้ไปเพื่ออะไร ฉันกำลังงงกับตัวเอง หรือบางคนกำลังหางานใหม่ บางคนคิดที่จะทำอะไรธุรกิจใหม่ธุรกิจเพิ่มเติม รู้สึกว่าที่มีอยู่ไม่พอกิน มันเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะหาอะไรเพิ่มเติมเหมือนเป็นภาระให้ตัวเองมากกว่าเดิม แต่ถามว่าถ้าเป็นภาระในกรณีบางคนเนี่ยอาจจะทำงาน ทั่วๆไปแล้วรู้สึกมันไม่มั่นคงแล้วก็รู้สึกเงินเดือนน้อยไม่พอกินเราก็รู้สึกว่าอยากทำธุรกิจกำลังมองหาอะไรบางอย่างแต่ตอนนี้ยังไปจากที่ทำงานณตอนนี้ไม่ได้มันเหมือนกับว่าต้องอยู่ที่เดิมไปก่อนยังต้องทำที่เดิมไปก่อนยังไปตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ก็เลยบอกว่ามันเหมือนรู้สึกปวดหัวเครียดหรือว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องมานั่งเคลียร์นะคะเดี๋ยวอาจารย์ดูโดยแบบโดยเจาะลึกให้ว่าการงานคุณเป็นยังไงไพ่ขึ้น The Hermit ขึ้นมาสวดมนต์เป็นประจำนะเดือนนี้ต้องหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างเราจะดีขึ้น King of Pentacles ขึ้นมาแล้วใบสุดท้ายไพ่ขึ้น The Lovers จริงๆในเดือนนี้ของคุณเนี่ยถ้าแปลในแง่ดีมากๆมันแปลว่ามีคนน่ะพยายามจะดึงตัวคุณเองไปทำงานที่อื่นก็ได้หรือว่าแบบเนื้อหอมเป็นพิเศษในเชิงที่แบบ อยากจะให้คุณไปทำงานนู้นทำงานนี้ถ้าทำงานนู้นทำงานนี้แล้วได้เงินเพิ่มตามที่เขาจ้างคุณมันก็ดีแต่ถ้าบางคนเนี่ยนั่งติดโต๊ะแล้วก็เป็นเงินเดือนที่มัน fix อยู่แล้วแต่มันเหมือนมีงานมีภาระเพิ่มมันก็คงไม่น่า happy เท่าไหร่เนาะแต่ในเดือนนี้อาจารย์มองว่าถ้าในกรณีบางคนเนี่ยต้องเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นหรือว่า อาจจะเป็นเชิงที่ทำงานในเชิงแบบย้ายบริษัทไปอยู่ที่อื่นหรือไปดูแลงานที่อื่นมันกลับกลายเป็นเรื่องดีมันจะราบรื่นอยู่ในระดับหนึ่งอาจจะเจอปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ในเดือนนี้คุณจะโดนจับตาจากเจ้านายค่อนข้างเยอะหรือว่าอาจจะโดน คนจ้องจับผิดคุณเยอะฉะนั้นพยายามที่จะมีสติตลอดเวลาทำอะไรแล้วก็ให้รอบคอบอะคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนไม่เช่นนั้นมันอาจจะเกิดปัญหาได้แต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าคุณยังมี backup ยังมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ไม่ต้องกังวลแต่แค่ว่าเดือนนี้คุณจะเครียดคุณรู้สึกว่ามันทำงานใช้สมองเยอะหรือว่าทำงานเหมือน อาจจะ OT เยอะ overtime เยอะหรือว่าทำงานใช้สมองคิดวางแผนอะไรเยอะแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าดีนะคุณจะได้ทั้งประสบการณ์หรือว่า อาจจะมีอะไรแปลกไปในชีวิตคุณนะคะ เพิ่มมาเครียดนิดนึง เครียดนิดหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นปกติคุณผ่านมาวิกฤตเยอะแยะมากกว่านี้คุณยังผ่านมาได้แค่นี้มันจะทำไม มันจะต้องเรียกว่าจะทำไมถูกไหมเราก็ต้องพยายามคิดในแง่เชิงบวกให้ได้ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างอาจารย์บอกเลยว่าเดือนนี้จริงๆ ถ้าคุณพยายามอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะรู้สึกภูมิใจตอนหลังเพราะว่าไพ่ยังขึ้น Four of Wands คือความสำเร็จมันอยู่ใกล้ๆหน้าคุณและ แต่ขอให้คุณอดทนอีกหน่อยนึงแล้วมันจะสำเร็จไพ่ขึ้น King of Pentacles งานมันเยอะงานกองเต็มไปหมดเลยนะคะ The Lovers ขึ้นมันยังมีคนที่แบบ คุณรู้สึกว่า popular เป็นพิเศษช่วงนี้ทุกคนก็อยากจะจ้างงานฉัน แต่จ้างแล้วไม่ได้เงินก็ไม่อยากไปอ่ะเนาะคุณก็ต้องดูดีๆ The Hermit ขึ้นมาช่วงนี้ของคุณเนี่ยคุณอาจจะเหมือนคุณต้องไปช่วยคนอื่นสอนงาน หรือว่าต้องสอนงานลูกน้องสอนงานเด็กฝึกงานคือมันเหมือนกับว่ามีเป็นบางอย่างที่คุณต้องไปให้ความรู้คนอื่น เยอะแยะมากมาย หรือว่าต้องใช้ศักยภาพของคุณที่คุณเคยมีประสบการณ์มาใช้ในงานในเดือนนี้ก็ได้ ฉะนั้นมันแปลว่างานเหนื่อยงานหนักงานกองเป็นพะเนินเลย เพราะว่าไพ่ขึ้นเป็น Nine of Wands คืองานมันกองเป็นพะเนินขึ้นมาเลยนะ งานมันเหมือนกับว่างานเก่าก็ยังไม่เสร็จเฮ้ยงานใหม่อะไรวะมันมาอีกแล้วนะคะ งานเข้ามาเรื่อยๆ แต่ในเดือนนี้ถ้าใครทำอาชีพที่แบบอาจจะเป็นซื้อมาขายไปได้เงินทันที เดือนนี้ดีถือว่าธุรกิจส่วนตัวต่างๆอ่ะถ้าซื้อมาขายไปปุ๊บได้เลยโอเคนะเดือนนี้หรือว่าเป็นอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ การแบบงานที่ต้องเป็นที่ปรึกษาต้องสอนคนอื่นอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างดีนะคะหรือว่าเป็นงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวก wedding งานเกี่ยวกับ เรียกว่าไงดี อาจจะเป็นถ้าไม่ wedding ก็จะเป็นงานที่ เกี่ยวกับการที่จัดอีเวนต์ต่างๆนะคะออกงานอีเวนต์ต่างๆในเดือนนี้ดี หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องอาหารของบริโภคต่างๆ ในเดือนนี้ค่อนข้าง work พอสมควร หรือว่าทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวก คนที่ อาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับพวกงานปรักหักพังอะค่ะงานที่อาจจะเป็นพวกงานก่อสร้างงานพวกเสาเข็มธุรกิจอะไรพวกเนี้ยเดือนนี้ค่อนข้าง work ค่อนข้างรุ่งพอสมควรนะคะหรือเป็นแม้กระทั่งอาชีพที่ต้องแบบเหมือนนักสืบอะให้เปรียบเทียบให้ฟังแบบต้องเป็น QC เลยพวกเนี้ยเดือนนี้ก็จะรุ่งเป็นพิเศษ แต่งานมันหนักอะคุณอาจารย์ก็เลยอยากให้คุณแบบพยายามตั้งสติรับงาน <laughs> ตั้งสติก่อนสตาร์ทนิดนึงนะคะแล้วมันจะสำเร็จเองนะเพราะว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างราบรื่นราบเรียบแต่แค่งานหนักคุณก็ต้องใช้สติปัญญาในการไตร่ตรองเยอะนิดนึงนะคะแต่อดทนหน่อยนะคะสู้ๆคุณสำเร็จอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงานเดือนนี้อย่าพึ่งนะคะไปไม่ได้นะได้แค่ด้อมๆมองๆได้แค่มองไปวันๆนะคะไปก่อน เรื่องการเงินไพ่ขึ้น Ten of Pentacles นะคะโอ้ไพ่ขึ้นดีนะ Knight of Cups นะคะ เงินของคุณก็ถือว่าไม่ดีไม่แย่ปกติดีนะคะ Two of Swords คือมันเหมือนกับว่าเงินช่วงนี้ถ้าอาจารย์มองว่าถ้าแก้เคสก็คือเงินส่วนหนึ่งคุณต้องเก็บไว้ใช้อีกเงินส่วนหนึ่งคุณอาจจะให้พ่อแม่บุพการีหรือว่าคนที่มีพระคุณ หรืออีกส่วนหนึ่งคุณจะแยกส่วนเอาง่ายๆอีกส่วนหนึ่งอาจจะไปทำพวก LTF เล่นหุ้น หรือว่าเป็นสลากออมสินคือมันเหมือนกับว่าต้องแบ่งแยก part หลายๆ part ออกไปมันจะยิ่งดีนะคะ Knight of Cups ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองว่าในเดือนนี้คุณอาจจะ มันเหมือนกับว่าเงินของคุณเนี่ยเข้ามาเยอะแต่เก็บไม่ค่อยอยู่นะไพ่ก็เลยขึ้น Ten of Pentacles คือเงินมันเข้ามาเยอะแต่เก็บไม่อยู่ มีเหตุต้องใช้ออกไปตลอดเวลาหรือบางทีใช้ไม่ลืมหูลืมตาหรือบางทีบางครั้งคุณอาจจะเอาเงินไปชดใช้หนี้สินอะไรเยอะแยะมากมายจากหนี้สินที่ตัวเองก่อหรือบุคคลอื่นก่อนะคะแต่ถึงขั้นอับจนไม่ใช่ในเดือนนี้มันจะมีมาเรื่อยๆแต่ออกไปเรื่อยๆเช่นกันฉะนั้นควบคุมเงินของคุณให้ดีๆนะคะถ้าคิดจะลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครอย่าเพิ่งทำนะเดือนนี้ยังไม่ถึงเวลาเดือนนี้มันเป็นเดือนของคำว่าวางแผนคิดค้น เหมือนตั้งสตาร์ทก่อนอะยังไม่ใช่ออกตัวทันทีไม่เช่นนั้นถ้าออกตัวเลยน่าจะไม่ค่อย work นะคะมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวได้นะคะเรามาดูสำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้าง The Judgment ขึ้นมาช่วงนี้นะคะจะเจอคนที่เข้ามาหลอกลวงคุณนะคะอาจจะมีคู่เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วเข้ามาคุยกับคุณหรือว่าคุณรู้ทั้งรู้เขามีคู่คุณก็ยังจะคะยั้นคะยอคุยกับเขาจำไว้เสมอจากที่ข่าวที่คุณเห็นไม่มีใครยอมรับหรอกค่ะการเป็นมือที่3คนอื่นหรือว่าใครมาเป็นมือที่3ของเราไม่มีใครยอมรับจริงๆแล้วคือเขาเรียกว่าโดยรวมสัดส่วนใหญ่นะภาพรวมนะคะคนจะไม่ค่อยยอมรับแต่ก็มีบางส่วนที่ยอมรับได้แต่อาจารย์มองว่าสุดท้ายก็คือคำว่าศีลธรรมหรือว่า สังคมที่เราอยู่อ่ะเขาก็ไม่ยอมรับตรงจุดนี้ซึ่งตัวอาจารย์เองก็มองเลยว่าศีลข้อ3สำคัญที่สุดเช่นกันสำหรับเรื่องความรักนะคะอย่าผิดลูกผิดเมียใครใครที่มีเจ้าของก็ pass ผ่านเลยค่ะไม่ต้องไปสนใจมันค่ะผู้ชายผู้หญิงมี108 1,900คุณจะเอาคนนี้คนเดียวก็ไม่ใช่นะคะอยากได้อยากมีอยากแย่งคนอื่นก็ไม่ถูกต้องถ้าเรารู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วเดินออกมาเดี๋ยวนี้นะคะตั้งสตินะคะมีคนนึงมาคอมเมนต์อาจารย์บอกว่าหนูหลงรักคนมีเจ้าของไปแล้วทำยังไงดีอะคะ อันนี้คนเราต้องมีจิตใต้สำนึกนะต้องรู้นะอาจารย์ก็เป็นคนตรงๆอาจารย์พูดปลอบประโลมคงไม่เก่งขนาดนั้นแต่อาจารย์ก็จะมีวิธีการพูดของอาจารย์ว่า ถ้าเรารู้ตัวทันรู้แล้วว่าเราชอบคนมีเจ้าของอันนี้คือมีสติคุณมาแล้วอันดับที่2คุณเองต้องยับยั้งชั่งใจนะคะเราก็คงไม่ชอบหรอกนะให้ใครมาชอบคนมีเจ้าของเราสักวันหนึ่งอะจิตใจมนุษย์มัน ไม่ได้แข็งแรงมากหรอก เขาบอกว่าหนูไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากแย่งเขาจำไว้เสมอไอ้คำนี้มันแปลว่าจิตใต้สำนึกเราลึกๆว่าอยากแย่งเขาโดยไม่รู้ตัวนะคะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่อยากแย่งใครจริงๆเขาคงไม่พูดแบบนี้ขึ้นมาฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออย่าไปยุ่งเลยอยู่โสดไปเลยเนี่ยไพ่ขึ้นอยู่โสดนะคะแต่มันจะมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆคุณก็ช่วงนี้ก็เนื้อหอมมีแต่คนลุมตอม ถ้าในกรณีคุณมีสังคม ไม่ใช่ว่าคุณกลับบ้านทำงานกลับบ้านทำงาน อันนี้กรณีคนที่แบบพอมีสังคมหรือว่าพอจะเจอคนเยอะในการทำงานนะคะ หรือว่ามีเพื่อนต่อเพื่อนหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างก็มีโอกาสเจอ แต่คนคนนี้อาจารย์มองว่าเจ้าชู้ตัวพ่อเลย หรือว่าเจ้าชู้ตัวแม่เลยนะคะ ก็ระมัดระวังดีๆด้วยละกัน แต่มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสู่เพราะไพ่ขึ้น judgment คือการเริ่มต้นใหม่ มันจะมีคนเข้ามาค่ะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกถ้าเราเป็นฝ่ายที่ต้องไปเลือกเขาก็เลือกดีๆ เลือกนานๆ เพราะว่าถ้าเราฮอตแล้วก็ต้องใช้ความฮอตให้เป็นพิเศษนะคะว่าเราต้องใช้ choice ในการเลือกคนให้ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองด้วย เหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะมันยากนะถูกไหมกว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยมันก็เหมือนหาแฟนเหมือนกันละค่ะ เหมือนการได้สามีหรือภรรยาดีก็เหมือนถูกรางวัลที่1 <laughs> ฉะนั้นสู้ๆนะคะเรามาดูต่อสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามาระวังถึงขั้นเลิกลาทะเลาะกันรุนแรงคือไปเลยนะคะ มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะไม่ return กลับ แต่ไพ่อย่างขึ้นช่วงนี้ทะเลาะกันรุนแรงแต่ยังจากกันไม่ได้นะคะ ถึงจากกันก็ต้องกลับมา แต่ถ้าทะเลาะกันรุนแรงอย่างเงี้ยติดกันในรอบเดือนประมาณเกิน 2-3 ครั้งแบบรุนแรงนะคะ ถึงขั้นใช้คำหยาบคายหรือว่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายอาจารย์มองว่ามีสิทธิโอกาสที่จะเลิกสูงมากนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรายังปรับความเข้าใจกันได้อยู่ด้วยสติและปัญญาอาจารย์ก็มองว่าอยู่กันได้ต่อเพราะไพ่ขึ้นแฮงแมนคือเจ้ากรรมนายเวรและวิบากกรรมช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังการสะสางเรื่องคดีบางคนเนี่ย อาจจะมีซุกกิ๊กเอาไว้นะคะ บางทีอาจจะมีคนใดคนหนึ่ง ก็ไม่พอใจแล้วก็ค้นหาความจริงได้ คนใดคนหนึ่งของอาจารย์หมายถึงว่าอะไร บางทีอาจจะเป็นคุณเองหรือว่าเป็นแฟนของคุณที่ซุกกิ๊กเอาไว้ต้องระมัดระวัง แต่อาจจะไม่มีก็ได้อันนี้อาจารย์ทำนายโดยกว้างคุณอย่าไปทะเลาะกันนะคะ อย่าเอาดวงไปงมงายแล้วไปทะเลาะกันอันนี้ ขาดสติเป็นบ้าแล้วนะคะ ไม่เอานะ อันนี้เราดูกันดีๆว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าช่วงนี้มันเหมือนอาจจะมีแบบอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาแทรกเท่านั้นเอง หรือว่ามีอีกคนหนึ่งมาก่อให้มันเป็นปัญหาได้ แต่ถ้า เราเองทั้งสองคนไม่ได้มีบุคคลหนึ่งจริงๆก็แค่นั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แต่ใช่ว่าช่วงนี้อาจจะมีแบบเหมือนการทะเลาะกันเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆหรือเอาอดีตอะไรก็ตามแต่เอาเรื่องมาทะเลาะกันก็ได้ มันอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงเพราะไพ่อะมันขึ้นจาก Temperance ขึ้นมาคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากๆคือลงเรือนหอกันก็แปลว่าแต่งงานมั่นหมายกัน แต่ไพ่มันดูท่าทางมันดูรู้สึกว่ามันจะมีการเหมือนการเลิกกันมากกว่านะคะ ฉะนั้นประคับประคองหน่อย ถ้าคุณประคับประคองด้วยสติและปัญญาก็จะผ่านเดือนนี้ไปอย่างฉลุยนะคะ อันนี้เป็นแค่เกณฑ์นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเกิดแบบนี้นะคะ คุณฟังด้วยนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วช่วงนี้ไพ่ขึ้น Page of Swords ขึ้นมาบางคนคิดจะมีบุตรมีลูกก็มีโอกาสที่จะมีนะคะ หรือถ้าใครมีบุตรมีลูกแล้วช่วงนี้อาจจะเหมือนลูกชายหรือลูกสาวอะไรเงี้ยอาจจะนำพาความเหนื่อยมาให้เรานิดหน่อย แต่โดยรวมขึ้นดีนะ ถ้าคุณยิ่งไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดกันในเดือนนี้เป็นการเหมือนแก้เคล็ดอีกทางนึง แล้วก็ทำให้คุณทั้งสองคนรักกันยิ่งมากขึ้นนะคะ หรือสวีทกันมากขึ้น ช่วงนี้ไพ่ขึ้น The Devil นะคะ แปลกนะเนี่ย คือไพ่อะมันขึ้นในเชิงที่แบบ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเสน่ห์ของคุณจะเป็นพิษอะทั้งที่คุณแต่งงานแล้วไม่คุณหรือเขาเนี่ยก็อาจจะมีคนมาชอบมาชอบทั้งที่แต่งงานแล้วก็ระวังศีลข้อ3ให้มากที่สุดนะคะคุณที่แต่งงานแล้วมีสติทุกอย่างย่างก้าวแล้วคุณจะทำให้แบบการคบกันมันยังคบกันได้ต่อไปอะค่ะสำหรับสุขภาพนะคะไพ่ขึ้น Ten of Wands ทำงานหนักปวดหลังออฟฟิศซินโดรมนะคะอาจจะเป็นแบบปวดคอบ่าไหล่ปวดคอปวดหัวในช่วงนี้นะคะแต่เราก็เป็นเรื่องความคิดของเราเพราะไพ่ขึ้นมาจินตนาการมโนการเยอะเหลือเกิน <laughs> ในหัวมันเหมือนเป็นเกี่ยวกับเรื่องความคิดทั้งนั้นแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสายตาตาแห้งปวดตาตากุ้งยิงหรือว่าเป็นการจ้องพวกแท็บเล็ตมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เยอะทำให้อาจจะปวด ล้าในเส้นประสาทของสายตาของเรานะคะหนึ่งอย่างทำบุญนะทำบุญกับคนพิการตาบอดนะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่อง คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นคนยากไร้นะคะในเดือนนี้แต่อย่าลืมทำบุญกับบุพการีพ่อแม่หรือคนที่มีพระคุณต่อเราก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านนะคะก็ โดยรวมก็อย่าลืมสวดมนต์บททั่วๆไปอาราธนาศีลห้าอรหังสัมมาพาหุงชัยปริชนบัญชรแผ่เมตตานะคะสวดพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็ หมั่นนั่งสมาธิบ้างนะคะมันจะยิ่งช่วยเหลือคุณได้ดีถ้าใครเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิเดือนนี้ผ่านฉลุยทุกๆเดือนก็จะผ่านฉลุยเพราะว่าแรงบุญเราเยอะถึงจะเจออุปสรรคก็จะมีคนช่วยเหลือหรือผ่านอุปสรรคได้ไวกว่าคนอื่นเขาฉะนั้นบุญและกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันมันจะดูดวงแล้วมันตรงทุกท่านคงเป็นไปไม่ได้ไงอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นบางคนบุญดีแป๊บเดียวก็ผ่านพ้นได้บางคนกรรมเยอะมากกว่าบุญนะคะถึงแม้จะทำดีแค่ไหนบางทีกรรมมันยังเยอะฉะนั้นมันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ทำความดีให้มากที่สุดทำความชั่วให้น้อยที่สุดไม่มีใครทำชั่วแล้วได้ดีจำไว้เสมอนะคะสักวันความดีจะตอบแทนคุณถ้าคุณเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ทำดีโดยไม่ต้องหวังผลแล้วมันจะได้ดีเองค่ะสักวันหนึ่งฉะนั้นอาจารย์อยากให้คุณคิดพลังงานด้านบวกเข้ามาคิดแต่แง่บวกเข้ามาถึงแม้โลกมันจะเลวร้ายมันต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาหลากหลายอย่างแต่ขอให้คุณมีสติทุกๆย่างก้าวนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าบางคนบอกมีสติมากจนคิดมากแล้วค่ะอาจารย์มีสติอย่างพอประมาณค่ะคุณนะคะไม่ใช่ว่ามีสติทุกย่างก้าวจนเกินเหตุอันนั้นก็ไม่ใช่ทุกอย่างพอดีถึงจะพอดีอย่าใช้ชีวิตให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเกินไปนะคะแล้วก็หัดอภัยคนให้เป็นนะคะถ้าคุณอภัยคนไม่เป็นคุณจะไร้ความสุขคุณเองที่จะเป็นปัญหาอย่าไปโทษบุคคลอื่นนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็ตาม IG อาจารย์ด้วยนะคะจะเป็นพระคุณมากเลยเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ
ไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะคะ โดยการเข้าไปในช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นช่องของอาจารย์นะ แล้วก็คุณก็กดเข้าไปในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นหน้านะคะจอของช่อง Channel ของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 นะคะ กด subscribe เลย กดติดตามนะคะ ตรงปุ่มสีแดง มันก็จะขึ้นว่าคุณติดตามแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องกด กระดิ่งตรงนี้ด้านข้างด้วย เพราะว่าคุณจะได้รับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะ ในการดูดวงของช่องกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ